มา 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 มากินหมากปางครับ มะยงชิดครับผม แต่บ้านผมฮ้องหมากปางนะครับ มา มา มากินนำเดียวครับ กินนำเดียวคือกินด้วยกันนะครับ กินนำเดียว ไม่กินนำกัน กินด้วยกัน คนนครพนมครับ มะยงชิดครับ นี่ครับ จิ้มกับเกลือเลยครับเด้อ อื้อหือ หวานครับ บ่ส้ม แต่จิ้มกับเกลือครับ ซื่นตาแวะเลยครับผม มา มาครับ ไผอยากกินนำเดียวครับ มะยงชิดครับผม หมากปาง ครับ บ่สมบูรณ์ปานใดครับ เกือบส่ำหน่วยไข่เบอร์ 3 หวานอมเปรี้ยวครับผม คือกินจะพ่นก็ได้อยู่ครับ หวานอมเปรี้ยวครับ ซื่นตานิดหน่อย แก้ง่วงได้ครับ นี่ครับผม มะยงชิดครับ แต่ผมเคยเห็นแต่หมากปางนะครับ บ้านผมฮ้อง แต่อันนี้เป็นมะยงชิดครับ เป็นใหญ่กว่าหมากปางนิดหน่อยครับ อีกชนิดหนึ่งคือหมากพลูครับ แบบบ่ส้มเลยครับ หมากพลูนะ จะหวานเลยครับผม กินซื่อๆ แล้วจิ้มกับเกลือแซ่บครับ ครับผม นี่จิ้มกับเกลือครับ สื่อตายามบ่าย นี่ก็อยากเน่านิดหน่อยครับ ครับ มาบ่สมบูรณ์ปานใดครับ ถ้าสมบูรณ์ดีๆ ส่ำไข่เบอร์ 2 พุ้นแล้วครับผม ครับ มื้อนี้ ครับ เด้อ พยายามกินนำกันครับ